สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ เมื่อกี้ลืมเสียบไมค์นะคะ ลืมลืมเสียบตูดกับโทรศัพท์เนาะก็เลย ยังอาจจะได้ยินไม่ชัดเนาะ อันนี้ก็เสียบและค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถของพี่ปานนะคะ เอฟ ซี จากระยองนั่นเองค่ะ ก็ได้ซื้อนะคะ สี่ ประตูนะคะ สี่ ประตูรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สีเดิมนะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ปานเนี่ยไฟแนนซ์นะคะ จัดไวมากเนาะเพิ่งคือเซ็นเซ็นสมมุติว่าเซ็นเมื่อวานวันนี้รู้ผลแล้ว ถ้าอยากได้เซลล์นะคะที่ดันเคสดีๆเนาะแล้วก็แนะนำนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากได้เซลล์ที่ทำให้ไฟแนนซ์ผ่านไวๆนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาหาหนูแดงได้เลยเนาะเพราะอย่างที่บอกนะคันพี่ปานเซ็นเมื่อวานวันนี้รู้ผลนะคะ รู้ผลเลยนี่ค่ะพี่ปานก็ได้ทำการ wrap สติกเกอร์นะคะเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วก็มีลายสติกเกอร์สีดำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะ พาไปดูรอบคันนะคือตอนนี้ของแต่งยังไม่มีอะไรเยอะเลย แต่จะพามาดูตอนที่ wrap นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงตอนที่ติดครอบฝาท้ายเบ้ามือจับอะไรเงี้ยคือไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพามาให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะหนูแดงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถนะคะว่าดูรถคันนี้แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นในรุ่นโฉมเก่านะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองเป็น เอ็กซ์ แอล ที เก้า ราคา เก้าแสนสองหมื่น ไม่ใช่ สองหมื่น สองพัน ไปดูเนาะว่า มีแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ แต่งออกมาแล้วหล่อยังไง เพราะว่าตอนนี้นะคะคันสี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที นะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ยังมีรถเหลืออยู่นะคะ แต่เหลือเป็นแค่สีบรอนซ์เงินนะ แต่แต่งออกมาก็หล่อเหมือนกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพามาดูรอบๆนะคะรถของพี่ปานก่อนเลยนี่ค่ะ ก็แรปสีเหลืองนะคะ มีสติกเกอร์สีดำคาดนะคะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้านี่ค่ะคาดฝากระโปรงด้านหน้า ซึ่งตัวกระจังหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ปานจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นทรง Raptor นะคะ คือคันคอนเซปต์ของคันของพี่ปานเนี่ยเขาจะใช้คอนเซปต์สีดำด้านแล้วก็สีเหลือง กระจังด้านหน้าก็จะเป็นตัวอักษรสีดำด้าน มีไฟสามจุดนะคะ ครอบไฟด้านหน้าไปให้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็มีสติกเกอร์คาดสองเส้นแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนซุ้มล้อหกนิ้วหมุดเงินนะคะ แม็กกับยางจะเปลี่ยนเป็นขอบสิบแปดนั่นเองค่ะ ก็เป็นแม็กขอบเดิมเนาะ แต่คือเป็นลายที่ออฟโรดนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างค่ะ ก็เดี๋ยวด้านข้างเนาะก็จะไม่ได้มีลายอะไรมากมาย ก็จะเบ้ามือจับคิ้วกันสาดราวหลังคาอันนี้หนูแดงก็จะติดตั้งให้ก็คือเป็นสีดำด้านเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะมีรังผึ้งนิดนึงนี่ค่ะ มีรังผึ้งด้วยนะ เพราะอันนี้สีเหลืองเนาะก็เลยใส่รังผึ้งไปสักนิดนึงเนาะ ด้านข้างค่ะ ก็ด้านหลังก็จะมีเป็นติดสติกเกอร์นะคะ ด้านท้าย Next Gen นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายของเรานะคะ เดี๋ยวก็ถ้าตอนแต่งเสร็จเนี่ยก็จะมีครอบไฟท้าย มีครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้สีดำด้าน แล้วก็จะมีตัวอักษร Ranger นะคะ ที่เป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ สีดำด้านก็จะมีมาให้อ่าด้านข้างลืมบอกไปค่ะด้านข้างของพี่ปานเนาะเขาก็จะใส่กาบข้างประตูไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็อันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะแต่หนูแดงก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆก่อนว่าจะติดอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้ารถแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา ถ่ายรูปแล้วก็มาไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ